สถานการณ์การชุมนุมในปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่ามาถึงจุดซึ่งน่าจะมีการเจรจากันเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งผมก็มองว่าก็นับว่าเป็นข้อดีนะครับเพราะว่า เมื่อมีการเจรจากันเกิดขึ้นไม่ว่าแต่ละฝ่ายจะมีธงหรือจะมีกองเชียร์ฝั่งหนึ่งฝั่งใดหนุนกันอยู่แต่หากการเจรจาเป็นหนทางที่ทำให้เกิด การไม่ต้องมีการสูญเสียกันอีกก็นับว่าเป็นสิ่งที่ควรทำครับไม่ว่าจะขัดใจใครหลายๆฝ่ายก็ตาม เมื่อวันอังคารนี้นะครับที่ประชุมครม.นะครับได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะเกิดขึ้นนะครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายพิเศษซึ่งจะออกมาจำกัดสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญอย่างมาก มาดูกันนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้ ขัดต่อรัฐธรรมนูญผมใช้คำว่าขัดแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่าสส ในสภาเห็นชอบและผ่านกฎหมายนี้ผมเชื่อว่ามีนักวิชาการรวมถึงหลายๆคนนะครับน่าจะไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน ในเนื้อหาสาระของ กฎหมายการควบคุมการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะนี้นะครับก็จะมีระบุไว้ว่าต้องทำหนังสือขออนุญาตล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงและหากจะมีการเคลื่อนขบวนการชุมนุมก็ต้องแจ้งเป็นหนังสือให้ทราบล่วงหน้า นอกจากนี้นะครับเนื้อหาสาระตัวหนึ่งแล้วที่ถ้าหากว่าเราศึกษาดูเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า หากมีข้อห้ามดังกล่าวเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าห้ามการชุมนุมไปโดยปริยาย เอาแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าข้อห้ามของพรบฉบับนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการชุมนุมก็มักจะเป็นไปโดยสงบและสันติ เป็นการชุมนุมที่ทั่วไปแล้วจะไม่มีใครใช้อาวุธในการเคลื่อนไหวการชุมนุม มีข้อห้ามอยู่ตัวหนึ่งซึ่งผมมองว่า มันมีผลกระทบกับประชาชนมากก็คือ การชุมนุมจะไม่กีดขวางทางเข้าออกสถานที่ที่ประทับของพระมหากษัตริย์ พระราชินีและพระรัชทายาทและสถานที่พำนักของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือก็ประมาณว่ากลุ่มขององคมนตรีนั่นเองแล้วนะครับ ไม่ขวางทางเข้าออกรัฐสภาทำเนียบรัฐบาลศาลและหน่วยงานของรัฐ ท่าอากาศยานท่าเรือสถานีรถไฟหรือสถานีขนส่งสาธารณะโรงพยาบาลสถานศึกษาและศาสนสถานตลอดจนสถานทูตหรือสถานกงสุล พอมาถึงข้อหนึ่งที่บอกว่าไม่ขวางทางเข้าออกของหน่วยงานของรัฐหรือกีดขวาง ข้อนี้ก็ทำให้กลุ่มประชาชนซึ่งมักจะไปใช้สิทธิ์เรียกร้องให้ หน่วยงานของรัฐเห็นใจหรือว่าเร่งการทำงานมากขึ้น ก็ต่อไปถ้าเกิดว่ากฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้วก็จะทำไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้นะครับมีการร่างออกมาในสมัยช่วงที่พันธมิตรชุมนุมอยู่นั่นเองโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ยกร่างเป็นคนแรกและต่อมาก็ได้ส่งมอบไปให้สำนักงานกฤษฎีกาเป็นคนดำเนินเรื่องต่อไป แน่นอนครับว่ากฎหมายฉบับนี้ อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีความชอบธรรมหรือสามารถดูแลการชุมนุมได้คล่องตัวขึ้นแต่ว่า ประเทศแม่แบบที่คนไทยไปหยิบมาเนี่ย ก็คือประเทศเยอรมนี เขาออกกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการชุมนุมไม่ใช่ออกกฎหมายขึ้นมาเพื่อบังคับไม่ให้มีการชุมนุมแบบที่คนไทยกำลังเข้าใจผิดกัน บทลงโทษของกฎหมายฉบับนี้ก็หนักหนาสาหัสนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่า กรณีที่ผู้จัดการชุมนุมไม่ปฏิบัติตามกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และแน่นอนครับถ้าเกิดว่ามีการตรวจค้นอาวุธและพบว่าผู้ชุมนุมบางกลุ่ม หรือใครก็แล้วแต่พกอาวุธเข้าไปก็จะมีโทษหนักขึ้นมาอีก ซึ่งในรายงานข่าวของไทยโพสต์มีเรื่องน่าเสียใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับซึ่ง ผม รู้สึกเสียความรู้สึกมากกับคนที่เตี้ยที่สุดในครม.นายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเขาบอกว่า โทษของกฎหมายฉบับนี้มันเบาเกินไปควรจะปรับให้มีหนักขึ้น ก็ถ้าคุณสาธิตไม่รู้กฎหมายหรือว่า ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยก็หุบปากไว้ดีกว่านะครับกฎหมายฉบับนี้เขาออกมาเพื่อให้คนชุมนุมได้ง่ายขึ้นไม่ใช่บังคับห้ามชุมนุม และกฎหมายฉบับนี้ยังต้องมีการปรับแก้ไขอีกเยอะในเรื่องสถานที่การชุมนุม